Alright guys, where we gonna go today?
We're gonna go to hell.
I see some ghosts.
Let's go to see some ghosts. Woo! I'm so excited. Let's go! ตอนนี้ก็ไปในที่มืดแล้วครับ ไม่มีไฟข้างๆนะครับดู สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ป่าช้า ป่าช้าของฝรั่งครับ นี่ครับนะครับมิสเตอร์โทนี่สตาร์คครับนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอถ่ายหน่อยครับ นี่ครับเราก็มาเดินดูกันนะครับ ป่าช้าของฝรั่งในยามค่ำคืนเป็นยังไงครับ ลาวิซ่าครับ โอ้ยนี่ก็เพิ่งสองคนผัวเมียครับ มีไฟไม่เห็นนะครับ มืด เออมืดนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ มามา Are you right?
Yeah.
อันนี้ก็เป็นเพื่อนของเราอีกคนนะครับ ที่มา พิสูจน์
Have you seen anything yet?
No, it's nothing. We come, we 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 come is like a we not come to like a disturb them. We just come to like a just want to see how is that, how is cemetery look like in the night time. It's so black. I cannot see nothing. It's Madonna. See? No, we don't we don't say that. If we have like a if we have like a, I don't know how to call in English. ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันก็ออกมาให้ดูให้เห็นนะครับ มืดตื้อๆเลย ริชาร์ด อุ้ยถ่ายไม่ได้ปะ ไม่มี เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ขอแค่มาดู อาจจะเปียกนิดหน่อยครับ
ขอให้มันออกดิ
ก็มาบอกแล้วไง ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็ออกมา
ฮะ
ถ้ามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บุญสัมพันธ์กันก็ออกมา ให้ให้เห็นหน่อย อยากจะดูครับ นี่ครับ เรามากันป่าช้าครับ ไม่รู้นะ แต่ว่า พามาดูครับนี่ เนี่ยครับ
Awesome. Oh yeah? You had a
เนี่ยครับ เรามาป่าช้า ฝรั่งครับมาพิสูจน์ผีครับ มาพิสูจน์ผี เยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่เป็นความกล้าความอะไรนะครับ พอดี <laughs> น้องๆเขา อยากมาครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยแม็ก นี่นะครับ มิสเตอร์ Ferrari ครับ นี่ครับคูลิช นี่ครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แต่ว่าเราติดใจอยู่หนึ่งหลุมนะครับ นี่ครับ จะไปหาครับ นี่ มิสเตอร์สตาร์คครับ สตาร์ค โทนี่สตาร์คครับ บุช โอ้ย นี่ครับ เราเห็นมี หลุมศพของฝรั่งครับ มันจะมีไฟประดับประดาเลยนะครับ นี่ครับ มีตะเกียงน้ำมันครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหลุมศพใหญ่ๆ นี่ครับผม นี่ครับ เนี่ยข้างหลังไม่เห็นนะครับ กาเบรียล นี่ครับ ไม่เห็นมีผีเลยครับ ไม่เห็นมีผีเลยครับ Nothing. มันเป็นล่าท้าผีนะครับตอนนี้ ไม่เห็นจะมีผีสักตัวเลยครับ ฮัลโหล มีผีบ่ ฮัลโหล ไม่เห็นมีสักตัวเลยครับ เรามาดูครับ อันนี้ นู่นครับ รถอยู่ตรงนู้น มาเดินครับ เขาบอกว่าที่แห่งนี้มีผีเยอะแยะมากมายครับ อันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วครับ ไม่มีครับ ไม่เห็นน่ากลัวเลยแม็ก
อ้าวไหว้ทำไมถ้าไม่น่ากลัว
ไม่ก็ไม่อยากให้เขากลับตามไปไง